เน็ตตัดเน็ตตัดโทษทีครับ
เร็วๆหนึ่งเจ็ดแปดสี่
ไม่มีเฮ้ย
เฮ้ยไอบัตรบัตรบัตรมันชื่อว่าอะไรอ่ะ
save all
มันเป็นบัตรดำๆอ่ะ save all item
ยาชุบมันได้เท่าไหร่นะสิบปะ
เอ้ยไม่ไม่ใครสะท้อนอ่ะ
ได้สิบครับลุงสิบเอ้ยไม่ใครถอนอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเสื้อเสื้อเราเสื้อเรา
น้องน้องน้องไอ้มึงใช้อะไรเนี่ยเออจูนเปล่าไอ้เหี้ย
ออนออน online cash อ่ะ online cash อ่ะ
เก็บไว้นะครับลุงเก็บไว้นะครับลุง
โลครับพี่รับลิงโกสองวงครับ
ครับโทษทีเน็ตตัดเน็ตตัด
ไอ้กล่องกล่องกล่อง support นี่เปิดทีละร้อย
ไปเหมือนกูอยู่ในพวกตลาด
ได้กล่องชุบน้อย
พวก คลองนัดคลองเตยแบบตลาดบูไนอ่ะพี่ถีขายปูขายปลาไอ้เหี้ย
ไอ้บอลกูต้องมีกระสุน
มีใครขายลิงด้วยไหมครับ
เล่นคอสตอรี่เนี่ย
ขายลิงด้วย
ที่ไหน
ที่ต้องมีสักร้อยแม็กก็เหลือเฟือแล้วอ่ะ
นี่อะไรครับ
มันอยู่ที่พี่อ่ะถ้าพี่ไล่ช่วยเพื่อนพี่ก็ต้อง
แต่บัตรประกันมันเยอะเนี่ย
ขายลิงโกครับขายลิงโกครับ
รับลิงโกครับรับลิงโกครับรับลิงโกครับ
หัวไก่ขายลิงโกครับมาเลยครับ
ใบแล้ว
หัวไก่ครับหัวไก่
ลุงเอาพวกพวก
ออกไปจากตรงนี้ดีกว่าลุง
ไม่ไม่ไม่
ว้าวุ่นกว่าลุง
มาน้องชาย
พี่โลพี่ผมซื้อ
รับเหล็กครับรับเหล็กรับ
ว้าวุ่นจัดเลย
มีใครขายลิงดูไหมเอาให้
พรุ่งนี้ของก็ลดแน่นอนพรุ่งนี้ของก็ลดแล้ว
นี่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 
เฮ้ยมึงจะรีบทำไมมึงรอมึงรอซื้อวันพรุ่งนี้ดิกระชามาเออมึงจะรีบทำไมรอซื้อวันพรุ่งนี้ดิ
ขอเลยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
พี่แตงมันรีบเลยพี่
มึงจะรีบทำไม
พี่พี่เตอร์พี่ให้ตบ
กระสุนได้กี่นัดนะบอลใส่ได้กี่นัด
สองร้อยสี่สิบครับพี่ตี
ขอเลยขอเลยพี่ตอรี่เหรอพี่ปีเตอร์เออมึงจะยิงกูทำไมเนี่ยเดี๋ยวกูต้องตำรวจเนี่ย
รับกระสุนครับรับรับกระสุน
อะไรนะ
รับเพชร
ว่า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 
รับเพชรแดงครับ
เนี่ยแก๊งเราต้องชูแอร์ดับรอบนี้แพ้ขายหน้าว่ะไม่ได้ว่ะไอ้หนุ่มได้รับรถยังอ่ะแอง
นั่นแหละครับ
ยังเลยบาง
เอามาเสร็จแล้วนี่ไปเอาไม่ไปเอาหรอไปเอาดิ
ที่ที่ใครที่ซอเหรอ
เอาลองไปถามสภาดูครับ
เอาได้ครับขอบคุณครับ
โมเดลนั้นแหละที่เราเราเป็นคนส่งเลือกไปเนี่ยอันได้อันนั้นเลย
ตังค์ให้เข้าบัญชีมือเลยนะ
ก็อันที่เราส่งมา
คิดทีเดียวสองร้อยอันนะ
อันนั้นเลยเออไปไปดูดิไปดูเลยไปดูเลย
ได้ครับผมครับ
ร้อยคูณ
สี่
สี่ล้านให้มึงไปแล้วไงสองร้อยอันนะเออก็เอามา
เชื่อผมเริ่มงงกับยาปั๊มว่ามัน
เกาะอะไรในตัวพร้อมยังพี่
อันนี้
พี่จ่ายมีเหล็กไหม
ขายลิงขายลิงโกครับขายลิงโก
มาละมาละมาละ
รับเหล็ก
รับ
รับเหล็กครับรับเหล็กรับเหล็ก
พี่ติออกมาพี่ติออกมาดีกว่าพี่ว้าวุ่นพี่
แล้วแล้วมันเพิ่มเกาะดิอีกว่าบอลไม่ใช่แค่ยี่สิบอ่ะมันดูน้อยไปว่ะ
ถุงแกงไปก่อน
ได้แค่นี้หรอ
สมองสมอง
แต่เกาะที่นี่เกาะที่นี่มันดีเลยสี่วิเลยนะลุง
หรอ
สมองเพิ่มแล้วเวท
พี่ชายครับมีเหล็กไหมครับ
เบียร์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 
น้องหน้าพวกกูเหมือนพวกคนขายของป้าไปไกลตีนเลยเดี๋ยวนี้เลย
อาบน้ำมาเลย
ไม่จะถามซื้ออย่างเดียวไอ้ลุงมันเห็นเราโง่มันจะขอซื้อของเราอ่ะ
เราขายของถูกว่ะ
ใช่พวกไอ้แฟนขายของให้ลุงอ่ะเอาง่ายแฟนขายของไปอย่างถูกอ่ะไอ้พวกกล่องตีอ่ะ
ใช่หรอ
ขายหมดเพี้ยนอ่ะเออ อะไรอ่ะคนเขาก็รักดีแบบนี้คนรักทั้งประเทศเลยเด็
ไม่ใช่ครับลุง
นี่ลำโพงอะไร
ไม่ไม่ไม่ได้ขายถูกครับ ตอนแรกขายตามราคาตลาดแล้วก็ก่อน
เอส วี เจ ป่าวะ
วันวันประมูลวันหนึ่ง
มาเซมาเซโก้
ลด ไปนิดนึง
มายังไงไอ้ดอบอ่ะมากี่โมงอ่ะ
มาเซโก้อ่าอีกอีกสองนาทีครับลุงสองนาทีครับ
เนี่ยมันยังครับ
ชุบกันหน่อยชุบกันหน่อยชุบกันหน่อยไหวมึงต้องชนะไอ้ได้ไอ้เหี้ยถ้ามึงชนะไม่ได้ใน fight นี่แย่เลยนะ
จำเพราะว่ามันมันแพ้ airdrop มาสี่วัน
ไม่แต่มึงจะแพ้ airdrop ใน fight มึงก็จะโดนแน่นอนอ่ะถ้ามึงไม่ได้เขาเลยอ่ะ
วันนี้มันต้องเอาง่ายมันถ้า buff อ่ะถ้าถ้าผมปลดล็อกโซ่อ่ะ buff buff ได้โดนปรับ
งั้นงั้นปลดล็อกไป
อ่าได้ buff เลย airdrop อ่ะถ้า buff ถ้า buff แก๊งผมโหดขึ้นจริงดูอันนี้เกี่ยวจริงๆนะเนี่ยต้อง buff ไปลุง
มันทำลายสมาธิ
แล้วเลยเหี้ยอะไรกูเต็มเลยเนี่ยไม่มันมายังไงวะเนี่ย
ใส่ไปอะลุงเอาเอาดิลุงแรก
ไม่โอเค
ไม่กูตะกี้กูใส่หมูแล้วอยู่ดีไอ้เหี้ยมันโผล่มาเต็มเลยไม่รู้อะ
ไม่ถ้าอย่างนี้ลุงลงมาใส่หมูตรงตรงที่เดียวกับแฟชั่นแสดงว่าสวมสวมรอยได้ดิ
ใช่เหรอ
ใส่ดูดิสวมวิญญาณอ่ะใส่หมูดิลุง
ไม่ได้ยื่นบั๊ก
ไม่ได้ไม่ได้
มันมันบั๊กบางที
นี่เป็นไปเดินใส่แฟชั่นที่มันลอยลอยอยู่อะ
ได้ไอ้เหี้ยเลยสัส
พวกไม่มีกระตังอ่ะแล้วพี่ตีมีอาวุธอะไรอ่ะพี่ตี
ไอ้ตีมีไม้กับปืนใช่ปะ
ไม้ปืนแล้วก็สวิตช์เบด
ไฟนี่พี่เล่นปืนก็ได้นะไอเนี้ย
ไม่ไอ้ตีไอ้ตีมันจะเล่นแต่ปืนอย่างเดียวไอ้ตีมันเล่นปืนมันมันไม่ได้เล่นอาวุธอื่นเลยมันตีมามันก็มันก็มันก็ไม่ได้มาลงมาเล่นเว้ย
ยังไม่ตาย
ตอนนี้มึงหามึง
มึง
มึงมึงหามึงหารถให้มันสักคันหนึ่งอ่ะ
นี่เนี่ยเอารถรถกบที่ผม
ไม่กบกบมันไม่ใช้ไอ้ตีอ่ะ
เอาเก็บไว้เลย
ซูป้าไหมมีซูป้าถ้าถ้าชอบเล่นแบบรถถนนซูป้าผมขับกบแทนก็ได้นะ
ต้องเป็นถนน
แบบครับ
เออมึงมึงมันแรงไหมล่ะมึงต้องเอาแรงๆอ่ะไล่เคสเพื่อนได้อ่ะ
แรงดิแรงแรงแรงก็เมื่อวานลุงไล่
เพื่อนนะ
airdrop airdrop ลูก A ครับพิมพ์ทับ เอ ที พี
ต้องมั่นใจนะ
เอ ที พี ลูกลูก A เห็นป่ะอันที่สองอ่ะพี่อันที่สองพี่ตีอันที่สอง
พิมพ์ยังไงวะ
อ่ากดกด delete แล้วก็ทับ เอ ที พี ครับพี่ เอ ที พี แล้วก็เห็น airdrop ไหมลูก A วับไปเลยแก๊ง A อ่ะอันที่สองอ่ะนับจากบนลง
แยกกลุ่มที่แยกแยกกลุ่มออกอันนี้เนี่ย
นั่งรอเลยนั่งรอเลยนั่งรอเลยขาดสองขาดสองขาดสองมาหน่อยมาหน่อย
ตรงนี้ครับคันหนึ่ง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 
ครับมีครับลุง
ไม่นับคนด้วย
หันแล้วนั่งหันแล้วนั่งหันแล้วนั่ง
เกินห้ามเกินกลุ่มห้ากลุ่มห้า
ตรงนี้ห้าเลยพี่
พี่ปูนั่งเลยพี่
มามามา
พี่นั่งเลยครับพี่
ลงนั่งเลยลง
นับดิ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 
ยังไม่ครบ
นับดิ
ยังไม่ครบ
ห้าสิบ
ครบละ
ห้าสิบ
เฮ้ยเสียงใครอ่ะคุณคุณอ่ะ
ยี่สิบสองผมเองครับ
ยี่สิบ
เฮ้ย
โห
เอาเมื่อกี้นี้เอ็ดวินมาเหรอแบงค์พิมพ์ว่าอะไรอ่ะ
ถึงกลิ่นทรายบรรยากาศเดิม
ห้าดิ
ดอมดอมดอมหลังหลังเลยดอมหลังนั่นน่ะเดี๋ยวกลุ่มนู้นอีกดอม
ๆกินแบบเต็มปอด
เท่าไหร่
ฮัลโหลมาไงเนี่ย
อะไร
เท่าไหร่เท่าไหร่มีเท่าไหร่
อ๋อไม่ได้พิมพ์
สามสิบสามสิบพี่สามสิบไปเลยสามเอ็ดสามเอ็ด
สามเอ็ดพี่สามเอ็ด
เห็นแท็กกัน
ต้องฟังไอ้นี่นะหมูแข้งท้องนะบอกไว้ก่อนถึงจะเล่นออก
แข้งทองนะถึงจะเล่นนะ
ใช่หมูหมูแข้งท้องของโฟแบง
คิดว่ามีคนจะมาซื้อไอดีแล็กผม ไอดีแล็ก
ได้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 
เอาหลบมาพิริยามาละ
ไอดีแล็กเซิร์ฟหนึ่งนะ
คือเชื่อเลย
ลุงลุงลุงต้องเล่นหนักนะลุงลุงต้องเล่นหนัก
อ่า อ่ากูเล่นอยู่แล้วกูเล่นอยู่แล้ว
มีสามสามมีสามสามมีสามสามเดี๋ยวไปบอกกัน
แต่น้อยอีกหนึ่งพี่น้อยอีกหนึ่งน้อยอีกหนึ่งพี่แล้วกำลังเข้าพี่
ถ้าพวกลุงไม่มา
สามสี่
ดูทรงละน่าจะไม่ถึงสามสิบด้วย
ใช่เหรอ
กี่มันแคสน่าจะเข้าทันมั้งไม่รู้
ใช่ลุงใช่วันนี้ไม่ถึงสามสิบ
เอางี้ เดี๋ยวไฟนี้เดี๋ยวไม่รับเลยนะ
ไม่เอาที่บ้านหรอ
เฮ้ยเฮียดอมเหรอ
สวัสดีครับ
อาจารย์ยอด
ใช่หรอไอ้ดอม
อาจารย์ยอด
ไอดอมยังอยู่นี่อีกเหรอ
เพิ่งเพิ่งกลับมาลุง
กลับมานานยัง
เนี่ยเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นะ
วันหนึ่ง
เฮ้ยเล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 ยคนนึง
นอนทุกคืนอ่ะ
เลยคนนึง
ไอ้รถ
แป๊บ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 เลยคนนึง
เฮ้ยมึงพูดพอจังวะ
เลยคนนึง
ฮัลโหลใครรู้ตัวฟรีถอยเลย
ไอ้
เลยคนนึงมีปากมีเสียงกันหน่อย
ไม่ไม่ไม่ติด
ยาวิ่งเร็ววะลุงมียาวิ่งเร็วไหม
ไม่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวใช้ไอ้นี่
ไม่ติดไม่ติดพักก่อน
พักก่อน
เออดีดีดี
บอกก่อนเลยบอกก่อนเลย
เฮ้ยเฮ้ยถ้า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 มันถ้าเพื่อนเราล้มปุ๊บกูอุ้มศพเพื่อนเลยได้ปะ
ไม่ได้
ไม่ได้
ห้ามมุมนะห้ามมุมนะ
อุ้มชุบเหมือนไอ้ดอก
ต้องข้างนอกใช่ปะต้องข้างนอกอย่างเดียวใช่ปะ
เอางี้มึงมึงฟังมึงมึงฟังกูใส่ไปเลย
อาติเล่นปืนไปแล้ว
ด่าด่ามันเลย
เฮ้ยแล้วไอไอบอลแล้ว story ไอบอล
อยู่สบายอยู่ไม่ได้สบายอยู่
ไอบอลแล้ว story ข้างนอกกูกูปรับ macro อุ้มได้ปะแบบคลิก macro
ได้พี่ได้
ได้ได้ได้
โอเค
มือมือปีศาจ
ใช่เหรอ
ได้
พี่พี่เล่นปืนกับ
ได้
เอาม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 าเอาหน่อยเว้ยหน่อยเว้ยหน่อยเว้ยเว้ย
เว้ยเว้ย
มีปากมีเสียงหน่อยมีปากมีเสียงหน่อยมีปากมีเสียงหน่อยเว้ย
ไม่เกินกล่องนะไม่เกินกล่องไม่เกินกล่องไม่เกินกล่อง
มาดันมา
เป็นหลักจับมือพี่เป็นหลักมีเล่นคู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 ่เป็นหลัก
สนับดิสนับดิ
ชักไหวเปล่าชัก
ชุบกันดิให้ชุบกันดิ
ไม่ตายไม่ตาย
เฮ้ยชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนตายชุบเพื่อนหน่อยโคไปโยคุณชุบเพื่อนสวยจัดเฮ้ยมึงเอาปิดตัวบี้ดิมึงมึงมึงปิดตัวชุบดิไอ้บอลไอ้บอล
ปิดชุบหน่อยกันเพื่อนปิดชุบหน่อยกันเพื่อนปิดชุบหน่อยเพื่อนปิดชุบหน่อยบางเกิดไหนบางคืนไหนบางคืนไหนบางคืนนะโคไปโคไปโคไปเปลี่ยนชุบไปเปลี่ยนชุบไปเปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนเปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนลุมหน้าหลังลุมหน้าหลังลุมหน้าหลังเลยลุมหน้าหลังเลยอย่าไปไปลุมไปลุมไปลุมเลยไปลุมเลยพี่สวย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 ใจเย็นใจเย็นคือแล้ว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 ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยว
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว ไอ้กันเพื่อนหน่อยกันเพื่อนหน่อยลุมปิดดิลุมปิดดิไปไปลุมเลยไปลุมเลยอาวุธพิษรุนแรงจัด พิษรุนแรงจัดพิษรุนแรงจัดสวย
ไม่ได้อะไรอ่ะ
สวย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 
ทำไมไวจัง
เฮ้ยทำไมเป็นอย่างงี้อ่ะเฮ้ยทำไมเป็นอย่างงี้เลยทำไมเป็นอย่างงี้เลย ทำไมเป็นอย่างงี้มาเนี่ย เฮ้ย
ทำไมไวจังอ่ะ
ไวเกิน
ทำไมไวจังอ่ะ ทำไมไวจังอ่ะ
โอ้ไม่มันเลยว่ะหมด
ทำไมไวจังอ่ะ
เกินนะลูกเนี้ย
สองนาทีเลย
อะไรแล้วพวกมึงแพ้กันได้ไงตลอดมึงแพ้มาอะไรหกครั้งอะ
ไม่รู้พี่น่าจะคนคนน่าจะมายี่สิบอ่ะลุงคนน่าจะมาประมาณยี่สิบก็เลยแพ้ลุง
ยี่สิบลงยี่สิบ
ดูทรงแล้วเนี่ยพอคนเนี่ยมีสามสิบบวกสามสิบสามเนี่ยมันก็ไม่ไหวแล้วเนี่ยนะ น่าจะนอนแค้นอยู่อ่ะน่าจะบอสช็อปเปอร์น่าจะแค้นจัดอ่ะ
วับกลับเลยวับกลับเลยพี่
วับกลับเลยใช่
กลับไงกลับไงกลับไงวะ
เอ ที พี เหมือนเดิมครับลุง
แบบนี้พี่ขอคุยเลยนะเราเรา
ไปไปดีกว่าไปดีกว่าเดี๋ยวไปจีบเดี๋ยวพี่สาวตื่นมาไปดีกว่าเฮ้ยดีดี
อย่างเกลียดไอ้สัส
ลุงเราเรามาเจอกับหมูหรืออะไรวะนี่
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาดีตี
ไอ้บอลไอ้ตีบอกเราพาเรามาเจอกับหมูอ่ะมันบอกอ่ะ
อะไรนะ
มันบอกว่ามึงพากูมาเจอกับหมูอ่ะ
ใช่เหรอ
เออมันดูมันดูมันดูแบบไม่มีอะไรเลยอ่ะแต่มันเป็นไฟมันคงแบบ เออกูวิเคราะห์กูเป็นสายวิเคราะห์อยู่แล้ว
ที่มันไม่ได้กากขนาดนั้นด้วยแต่ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมมันรุ่นนี้มันนิ่มจังวะ
เขามาน้อยเปล่า
กูบอกแล้วหมู
มันมีสามเอ็ดนะลุงก็ไม่น้อยนะ
วิเคราะห์จาก
เราสามห้ามันสามเอ็ด อ่านิดเดียวสี่คน
ลองลองลอง
ต้องลองดูอ่ะ
ลองไอ้นี่ไหมตียาไหม ไปไล่ตีที่ขายยาไหมมันมี
เล่นได้นะไปบ้าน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 
มันมีตีตลอดนะลุงที่ที่ขายยา
ไอ้เว้ยเปิดเอากระสุน
อุ้ยรถเชี่ยอะไรวะไอ้เชี่ยปวดหูใช่ไหม
รถบอกใช้ดู
ไอ้สัตว์ปวดหูใช่ไหม
คนได้ยินคนนอกได้ยินอ่ะเวลามันขับผ่านเป็นอย่างนี้ลุง
เฮ้ยตอนนี้ไอ้เหี้ยไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้นั่นมันจบยังอ่ะ story อ่ะไอ้เหี้ยอาร์ห้าสิบอ่ะ
จะจบแล้วลุงมันแปดสิบเก้าสิบแล้วลุงเนี่ยเอาจบจบอีกไม่ถึงชั่วโมงจบแล้วไฟเนี้ยจบมันไฟจบไปแล้วเนี่ยตอนนี้กำลังลากอยู่ถ้าชื่อขึ้นเอ๋อก็น่าจบ
ได้เดี๋ยวเปิดเกาะมันนึง เปิดเกาะ
พี่บอลเพิ่งเจ็ดสิบสองเลยพี่อีกห้าสิบใบอะ
ฮะ มันสามสิบใบอะพี่อ๋อมันเล่นร้อยยี่เหรอ
ใช่ร้อยยี่ร้อยยี่
ร้อยยี่
ใช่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 
ไอ้ชักจะไหวไหมเนี่ยไม่ก็กูเห็นไอ้ชักโดนลุมแทงตายเลย
ให้กากจัดอะลุงผมว่าน่าจะผิดหวังจัดอะน่าจะผิดหวังกับ เอ็ม บี เค จัดอะ น่าผิดหวังจัดอะลุงแต่ล่าสุดเราก็เพิ่งชนะจักรพรรดิมันมา เอ็ม เค อะ โง่จังวะแล้วพี่ตีพี่ตีรู้สึกว่ามันโง่โง่ขนาดนั้นเลยป่ะพี่ โง่แล้วพี่น้อง
ไม่รู้ดิรู้สึกมันไม่มีอะไรเฉยๆมันไม่ได้รู้ว่ามันอ่อยหรือว่ามันอะไรหรือเปล่า
ไปแล้วเหรอ
รู้สึกมันไม่มีอะไร
เน็ตกากจัด
ไม่รู้อ่ะพี่พี่ต้องลองใน
เน็ตกากจัด
เล่นไป
โรถอยู่ข้างเรเบลนะ
รออะไรอ่ะ
ทำไมเน็ตกากจังวะ ทำอะไรมาวะเนี่ย เน็ตอ๋อเน็ตผมมันตัดทุกวิทุกวิทุกวิเลยเว้ย เน็ตผมอะ เน็ตผมมันตัดทุกวิเลยอะไม่รู้เป็นไรอะ
ตีปืนก่อนเลยพี่กดตีเลยพี่
เนี่ยมันตัดทุกวิเลยอะไม่รู้เป็นไรแดงขึ้นแดงขึ้นแดง
มาไปเลยมาไปเลย